สวัสดีครับผมออฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่129นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ในช่องใหญ่ เขาเรียนพิเศษกัน เขากวดวิชากัน ส่วนช่องน้อยก็ต้องคล้อยตามเหมือนกันครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เลิกพนันให้ได้ และที่สำคัญที่สุด เงินโบนัสออกมา พวกเราทุกคนจะต้องเหลือ เพราะเราเสียเวลามานานแล้ว เราเคยเสียใจกับมันมาหลายปี แต่วันนี้นะครับคุณต้องได้อะไร แล้วภายใน1 เดือนเนี้ย คุณก็จะต้องได้อะไรนะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อทุกคนโดยเฉพาะเลย พยายามเรียนพิเศษพยายามฟังนะครับ ที่อื่นอาจจะไม่มีสอนละเอียดขนาดนี้ โดยรวมแล้วเขาก็อยากให้พวกเราทุกคนเลิกพนันกันให้ได้ เพราะการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่แย่ลงจมลงแล้วก็พินาศลง วันนี้นะครับ ผมอยากจะมาพูดรายละเอียด เกี่ยวกับคน2ประเภท ซึ่งผมเอง ในครั้งก่อนเคยได้ทำคลิปไปแล้ว แต่วันนี้พวกเรามาเคาะสนิมกันใหม่นะครับ ดูซิว่า พวกเราทุกคน จัดอยู่ในคนประเภทไหน ฟังแล้วคิดดูดีๆวิธีเลิกพนันจะอยู่ในคลิป พยายามเปลี่ยนโหมดเองให้ไวที่สุดนะครับ1 เดือน พวกเราต้องได้อะไรนะครับผม วันนี้เรามาเรียนกวดวิชานะครับ วิธีเลิกพนันออนไลน์ ทุกวันนี้นะครับ การเล่นพนันของพวกเราทุกคน จะแยกออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1นะครับ เข้าไปเล่นพนัน เพื่อแสวงหากำไร เล่นอย่างมีสติเอาน้อยๆแล้วได้ถอน เหมือนพวกเราทุกคนไหม หรือไม่บางคนเล่นพนัน เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ เพราะการพนันมันหาเงินง่ายดีไวดี บางคนก็เล่นได้กำไร ก็คือเล่นได้นานนะครับบางคนก็เล่นได้ไม่นาน แต่โดยรวมมันก็หมดเหมือนกันอยู่ดี ข้อนี้จริงนะครับอันนี้ผมไม่เถียงเลย พอหมดแล้วก็เครียดเสียใจอยากหาที่ระบาย เข้ามาดูคลิปฟังคลิป เพื่อเตือนสติตัวเอง ว่าครั้งต่อไปจะไม่เข้าไปเล่นพนันอีกนี่คือคนประเภทที่หนึ่งนะครับ ส่วนคนประเภทที่สองฟังดีๆนะครับเข้าไปเล่นพนันในความคิด หวังทั้งสองอย่าง ทั้งกำไรและหาเงินมาใช้หนี้ แต่พอเล่นไปนานๆนะครับ มันได้แล้วไม่ถอนว่าจะถอนแต่ก็ไม่ถอน เสพติดกับมันจนนานเกินไปหรือมากเกินไปนะครับ วันไหน ไม่มีเงินเล่นก็เข้าไปดูเว็บพนันนะครับว่าเกมนี้มันเป็นอย่างไร มีใครแตกหรือบวกบ้าง โดยอาจจะมีข่าวสารจากไลน์แอดมินเว็บพนันคอยส่งข่าว ก็คืออยู่ในไลน์ของเรานะครับ เห็นไหมทุกวันเนี่ย เขาจะแจ้งข่าวสาร ว่ามีคนแตกเท่านั้นเท่านี้ บวกเท่านั้นเท่านี้นะครับ แล้วตัวเราก็เกิดกิเลส อยากเข้าไปดูอยากได้เหมือนเขานะครับ นี่คือการโฆษณาดีๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องลบออกนะครับ ต่อเลยนะครับ คอยส่งข่าวเมื่อดูบ่อยๆก็เพิ่มทักษะในความคิด นั่นแหละครับ เวลาเราเข้าไปดูบ่อยๆ เราก็จะมีความอยาก กระวนกระวายอยากจะเติมนะครับ ว่าถ้ามีเงินจะเล่นแบบนั้นจะเล่นแบบนี้คิดไว้เป็นฉากๆพอมีเงินเข้ามาในบัญชีปุ๊บก็เติมปั๊บ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ตอนที่ไม่มีเงินเนี่ย เป็นคนดีคนหนึ่ง ไลน์มาหาผมบอกว่าไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วแต่คุณยังไม่ได้ลบ user เว็บพนันออก คุณเข้าไปดูเรื่อยๆ ในตอนนั้นคุณคิดว่าเราก็โดนมันกินอย่างนี้แหละ รอบนี้ไม่เอาแล้ว ถ้าเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ยจะโอนใช้หนี้เขา แล้วจะเก็บไว้กิน เพราะทุกครั้งอ่ะไม่เคยเหลือเงินกินเลย นั่นคือเงินไม่มีนะครับ แต่ถ้ามีเงินในบัญชีเมื่อไหร่ คุณจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมพยายามย้ำเสมอ คนเล่นพนันทุกคนห้ามมีเงินอยู่กับตัวเองถ้ามีก็มีให้น้อยที่สุด ให้มันกระวนกระวายนะครับให้มันอยากเล่น ถ้าผ่านได้คุณรอด ถ้าคุณไม่เลือกที่จะผ่านคือคุณหวน คิดง่ายๆนะครับ เล่นไปเล่นมาก็หัวร้อนหยุดอารมณ์ไม่อยู่ หมดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ จุดจบของมัน ภายใต้สโลแกนได้แล้วไม่ถอนนี่ไงครับสโลแกนของคนประเภทที่สอง พอหมด หรือมีอารมณ์ค้างอยู่ โมโหมันมาก ก็เข้าไปด่าเว็บพนันมันโกงอย่างนั้นมันโกงอย่างนี้ ยิ่งด่าเขามากเท่าไหร่มันก็เหมือนจุดไฟเผาตัวเอง เคยเป็นไหม ไพ่ของผมป๊อก8เจ้ามือป๊อก9สมมตินะครับเราเจอ3ตาติดเลย แล้วหมด แน่นอนต้องเข้าไปแน่ ไประบายอารมณ์ เพราะมันไม่น่าจะเกิด เราต้องได้กิน แล้วผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนได้อะไรจากมันบ้าง นอกจากคำพูดใช่ไหม บางคนน่ะด่าเว็บพนันยาวมาก พิมพ์ยาวเยียดเลย แต่สุดท้ายมันก็ต้องยอมรับความจริง คือเขาใช้จิตวิทยาเล่นกับเรา เพราะเขารู้ว่าเราอะ ร้อน ถ้าเรามีเงินยังไงเราก็เข้ามาเล่น เขาพยายามพูด แล้วถ้ามีประโยคนึงเขาพูดขึ้นมาว่า ทางเราไม่ได้บังคับให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาเล่นโอ้โหโคตรเจ็บเลยนะครับ คำนี้นี่มงคลโดนบ่อยมาก โดนไม่รู้ กี่ปีนะครับ พอมาเจอผมผมก็พามงคลเลิก ให้รับความทรมานให้ได้ให้รับความจริงให้ได้สุดท้ายมงคลก็เลิกพนันได้นะครับผม ต่อเลยนะครับ ยิ่งแต่ร้อนพอด่าเสร็จแล้วก็เครียดเห็นไหม พอด่าเขาเสร็จแล้ว มันก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ ไม่รู้จะไประบายกับใครเข้าไปฟังคลิป หรือแอดไลน์ไปหาแอดมินเพจ ในตอนนั้นก็คืออาจจะไลน์มาหาผมนะครับไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือเสียตั้งแต่แรก จนถึงจุดที่ต่ำที่สุดก็คือพึ่งหวนล่าสุดนะครับ บอกว่าผมเกลียดมัน มันโกงผม ผมจะเลิกแล้ว ไม่เอาแล้วพอแค่นี้ ผมสัญญาว่าผมจะขอเลิกพนันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พอเวลาผ่านไปมีเงินเข้ามาในบัญชี ความคิดก็เปลี่ยนจากคนดีก็กลายเป็นคนรวนเร จะเอายังไงดี คิดไม่ตกคิดไม่จนให้กำลังใจตัวเองเอานิดเอาหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งลองดู ใช่ไหม ใช่ ผมพูดไม่ผิดหรอก สุดท้ายก็กลับไปเป็นผีพนันเหมือนเดิมนี่คือคนประเภทที่สอง ฟังดู ว่าพวกเราทุกคน เป็นคนประเภทที่เท่าไหร่นะครับ พวกเราทุกคนลองเช็คอาการตัวเองดูนะครับอย่างที่ผมพูดข้างต้นนี่แหละว่าเป็นเหมือนที่ผมพูดมาหรือเปล่า ถ้าคนประเภทที่หนึ่งมีโอกาสแนะนำพาเลิกพนันได้ง่ายนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยครับว่าจะรองรับความทรมานได้มากขนาดไหน ถ้ารับได้ก็เลิกได้ ถ้ารับไม่ได้ก็หวนมันก็มีแค่นี้จริงๆผมสอนทุกคลิป ถ้าอยากฝากอยากเติมก็ต้องไปอยู่ที่อื่นอย่าอยู่ตรงนั้น ตัดองค์ประกอบ3อย่าง เวลาว่างเพื่อน แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือยอดเงินที่อยู่ในบัญชี ห้ามมีเงินไว้กับตัวเองเยอะ กำหนดแค่วันต่อวันก็พอหรือวันละ100อยากเล่นอยากเติมให้มันอยู่แค่นั้น เดี๋ยวพอนานไปนะครับอาการกระวนกระวายต่างๆหรืออาการวนลูปต่างๆมันก็จะค่อยๆหายไปแล้วคุณก็จะดีขึ้นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ ส่วนคนประเภทที่2ค่อนข้างจะพาเลิกยากครับ พวกเขาเหล่านี้จะฟังผมแค่ตอนตัวเองไม่มีเงิน รับปากทุกอย่างแต่พอมีเงินก็จะกลายเป็นอีกคน มีความคิดเยอะมีสูตรอยู่ในหัวเยอะ พร้อมที่จะหวนตลอดเวลา จากสถิติหรือประวัติที่ผมเคยพาคนประเภทที่2เลิกพนัน จะมีอยู่แค่2คนนะครับ ก็คือน้องเพนเขกับโต้งนะครับผม นอกนั้นหวนเล่นพนันทุกคน นี่คือผมไม่โกหกทุกคนนะครับ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เลิกกันให้ได้นะครับทั้งคนประเภทที่1และประเภทที่2ถ้าคิดจะเลิกขาดสามารถทำได้ทุกคน มันอยู่ที่ พฤติกรรมของเรานะครับ ถ้าเล่นเสียแน่ๆถ้าทำงานได้แน่ๆ ฝากทุกคนไปทำตามแล้วไปพิจารณาด้วยนะครับผม นี่ก็คือคน2ประเภทนะครับถ้าพวกเราทุกคนฟังแล้วจัดอยู่ในประเภทไหน ก็พยายามเลิกนะครับเลิกพนันวันต่อวัน หรือหาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงินนะครับหรือไม่ ก็ไปฟังในช่องใหญ่นะครับคือช่องออฟผู้พิชิตอุปสรรคในนั้นมีวิธีเลิกพนันผมลงรายละเอียดให้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ผมเองก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟผมชื่อมิตรอายุ 29 ปี ผมทำงานออฟฟิศครับเงินเดือน 20,000 บาท ผมเล่นพนันมา 1 ปีครับ พนันที่ผมเล่นก็คือสล็อตไฮโลนะครับ ผมหวนพนันบ่อยมากครับหมดแล้วหมดอีก และในครั้งล่าสุดก็คือการที่ผมมีเงินในบัญชีครับ โดยพี่สาวโอนมาให้ 10,000 บาท พี่สาวเป็นหนี้ผมครับ ผมได้เงินมาก็ไม่เอาไว้กินไม่เอาไปใช้หนี้ ตอนไม่มีเงิน เกลียดมากการพนันพอมีเงินเข้ามาก็อยากถอนทุนคืนบ้าง100 200ก็พอเล่นแบบมีสติค่อยๆเป็นค่อยๆไป และสุดท้ายผมก็ได้โอนเงินเข้าไปเล่นใหม่ๆก็ลงตาละ 30-50 บาท ไฮโลออกตรงที่ผมคิดไว้เลยครับผมลงสูง50 บาท โต๊ด64 65 63ลงเต็มคานเลยผลที่ออกคือ4 5 6ถูกหมดเลยพอมีกำไรครับในช่วงนั้น ถ้าเล่นได้กำไรผมก็ถอนเลยหลักร้อยก็เอาผมจำได้ว่าผมเล่นจนมีกำไร 2,000 บาท เงินที่ได้ก็ไม่ได้เอาไปซื้ออะไรกิน นอกจากเก็บเอาไว้เป็นทุนในการเล่นพนันและผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนวันที่ 9 พฤศจิกายนล่าสุดผมลงอะไรไม่ถูกครับ หัวร้อนมากแทงสูงออกต่ำ แทงต่ำออกสูง ออกสวนทางผมทั้งหมด เมื่อก่อน แทงตาละ50พักหลังๆ เปิดละ200ถึง500 บาทครับเล่นไปเล่นมาสุดท้ายผมก็หมดครับ เงินที่พี่สาวโอนให้ 10,000 บาทหมดครับ พอหมดแล้วก็เครียดครับไม่น่าหวนเลยแล้วก็มานึกถึงอดีตที่เคยเจ็บช้ำ ทรมานจากมัน อยากจะก้าวผ่านมันไป แต่ก็ไม่เคยทำได้ สุดท้ายวันหนึ่ง ต้องวกกลับมาอยู่ที่เดิมจนได้ นั่นแหละครับโดยรวมมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเหนื่อยครับผม ตลอดระยะเวลาการเล่นพนันของผมมีหนี้สินที่เกิดจากการพนันวงเล็บไฮโลดังต่อไปนี้คือน้องก็เพิ่งเล่นได้แค่1ปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูหนี้สินกันนะครับ 1. ยืมเงินแม่ตัวเอง5ครั้งนะครับ ครั้งที่1 5,000 บาท ครั้งที่2 3,000 บาท ครั้งที่3 4,000 บาทครั้งที่4 6,000 บาทครั้งที่5 3,000 บาทนะครับ ข้อ2กู้เงินดอกร้อยละ10 10,000 บาทนะครับ ข้อ3ยืมเพื่อนสนิท 5,000 บาท ข้อ4กู้พี่ที่สนิท 5,000 บาท ข้อ5เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำจอดได้เงินมา 16,000 บาท 6ยืมแฟนของตัวเองนะ 8,000 บาท 7เงินเก็บที่เคยมี 120,000นะครับ หมดไปกับสล็อตภายใน1ปีนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ผมอายุ29ปีมีหนี้ขนาดนี้แล้วเงินเดือนออกมาไม่เคยเหลือเก็บหมดไปกับการเล่น เลิกได้เต็มที่ก็แค่3วัน หรือหยุดเล่นตอนที่ไม่มีเงินเป็นแบบนี้บ่อยมาก สัญญากับครอบครัวสัญญากับแฟนว่าจะไม่เล่นแล้วจะเลิกแล้วแต่ก็ไม่เคยทำได้สักทีและต่อจากนี้ไป ผมจะขอเลิกพนันใหม่ทำเพื่อตัวเองและครอบครัวก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับ การพนันเนี่ย มันเล่นได้ทุกช่วงอายุจริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยบอก ตั้งแต่29เป็นต้นไปเลย จนถึง47หรือ48เนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับ อายุเท่านี้ มีโอกาส ที่จะต้องเจอกับความพินาศหลายครั้งมาก ยิ่งถ้า30กว่าเนี่ยมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถนะครับ เท่าที่ผมเคยพาใครเลิกพนันมาหลายคน แล้วก็ที่ได้เจอในไลน์นะครับ ฝากเตือนทุกคนด้วย ไอตอนที่เล่นได้ ถอนออกมาเนี่ยมันมีความสุขแน่นอน แต่ตอนที่เราโอนเงินไปหาเขาน่ะครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ย จนยอดเงินเราหมดในบัญชีเนี่ย ยิ่งดูมันก็ยิ่งทรมานนะครับ เราทำงานกว่าจะได้เงิน ต้องใช้เวลาถึง30วัน แต่บางคนนะครับ หมดเป็นล้านภายใน1ชั่วโมง นี่เขาเรียกว่าพนันออนไลน์มันต้องกินเราแบบออนไลน์ แล้วถ้าเราเล่นแบบออนไลน์มันจะหมดไวขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานแบบออนไลน์นะครับ มีงานก็ต้องทำงาน มีกิจกรรมก็ต้องทำกิจกรรมนะครับทำให้มันไว แล้วเสริมทักษะชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับ แรกๆมันอาจจะทรมานหน่อย ยากหน่อย แต่พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่ที่ว่าใครจะลงมือทำเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้ต่อไปไม่ต้องเครียด ทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้นะครับให้กำลังใจทุกคน ให้ผ่านพ้นวงจรอุบาทเหล่านี้ไปให้ได้นะครับโอเคผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่เราเรียนพิเศษไปแล้ว คนประเภทที่1และคนประเภทที่2แล้วก็ตามด้วยเรื่องราวของน้องมิตรที่หมดจากพนันสล็อตไฮโลนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็มีพระเอก ก็คือบุคคลจำพวกที่2เล่นได้กำไรแล้วแต่ไม่เลิก น้องเองได้ไลน์มาหาผมเมื่อวาน บอกว่าพี่ออฟ ผมหมดจากพนันวันเดียวน่ะ 280,000 บาท เล่น6ชั่วโมงนะครับ หนักไหม หนักนะ แล้วคุณมาหมดช่วงปลายปีอีก ผมพยายามเน้นมาก แล้วก็มีโอกาสนะครับ ที่เงินโบนัสออกมาจะต้องกลับไปเล่น น้องผู้ชายคนนี้ มีเงินในบัญชีไม่ได้เลย ยังไงก็เล่น แฟนก็ว่า ครอบครัวก็ด่าไม่สนใจ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเงิน ก็จะเข้าไปดูเว็บพนัน เข้าไปดูไพ่บาคาร่า จำสูตรต่างๆอย่างที่ผม ลงในคลิปนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังความในใจ แล้วก็ไพ่บางตานะครับ ที่น้องคนนี้เดิมพัน ผมก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะ ทำไมถึงลงเดิมพันหนักจัง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟวันนี้ผมหวนครับโดนไป 280,000 ผมเครียดมากครับมันเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของผม หลังจากผมเลิกเล่นพนันได้แค่3วัน ผมไม่ไหวแล้วครับพี่อ๊อฟผมอยากเลิกมากเป็นหนี้เขาเยอะเหมือนกันตอนนี้แฟนก็รู้แล้วเขาไม่คุยกับผมเลย เขาให้โอกาสผมมาหลายครั้งแล้ว ผมไม่เคยทำได้เลย รอบนี้ก็หนักอีกอยากได้วิธีเลิกพนันครับพี่อ๊อฟ นั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นมา ผมเองก็ได้คุยกับน้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของน้องนะครับ ที่น้องมั่นใจมากหลังจากมังกรน้ำเงินมายาวมาก น้องก็ได้ทำการเดิมพันนะครับ โดยลงน้ำเงิน 20,000 บาท ใจใหญ่มาก โอ้โห คุณดูไพ่ของน้องนะครับ โดยผมทำภาพรวมไม่เห็นเลย ใบแรกของน้องคือ2แล้วดูไพ่ของเจ้าใบแรกเป็น5ของน้องก็ตามด้วยแยก แล้วของเจ้ามือก็5นั่นคือมันหลอกตาเรานะครับ ถ้าลงคู่ฝั่งแดงคือได้กิน น้องถือ2แต้มมันบอด น้องก็ลุ้นให้7เข้า ปรากฏว่า10เข้าเป็น2แต้มสุดท้ายน้องก็ต้องไปลุ้นนะครับให้แดงมันเข้าอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น10แยกแมมคิง แต่ปรากฏว่ามันเข้า3ดูมันทำแม่ เห็นไหมครับ มันใช้จิตวิทยาแล้ว มันเล่นกับเราแล้ว น้องโมโหมากนะครับและหลังจากนั้นก็ได้ไปลงปิงปองนะครับ ก็คือสลับแดงกับน้ำเงิน ตอนนั้นน้องมั่นใจน้ำเงินเลยคว้างลงไปอีก 20,000 บาท ไพ่ของน้องนะครับ ทุกคนดูดีๆนะครับ รวมไม่เห็นเลยคือ 6 4K บอดครับ ไพ่ของเจ้า3กับเอทคือ4แต้ม รอจังหวะรอแดกเลยนะครับ โอ้โหเห็นไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าน้องแทง1,000หรือ500มันให้ แต่ถ้าระดับหลักหมื่นเนี่ยยังไงก็โดนยิ่งหลักแสนเนี่ย ดีไม่ดีนะครับ มันป๊อกให้เห็นเลยนะครับ มันทำให้เราหัวร้อนนะครับ นี่ก็คือ สำรับไพ่ หรือไพ่บางตาที่จะสามารถดึงดูดยอดเงินในบัญชีของเรานะครับ ก็คือโบดไง โมโหนะครับส่วนตาที่3น้องลงน้ำเงินนะครับ 50,000 บาท ก็คือ3ตาเนี่ยน้องแทง 90,000 บาทนะครับทุกคน คุณดูไพ่ของน้องนะครับ8 2 10นั่นคือโบดอีกแล้ว ไพ่ของเจ้า 6K นะครับ ไม่ ต่ำจนเกินไปไม่สูง จนเกินไป แล้วมันก็เพียงพอนะครับ ที่จะกินน้องผู้ชายคนนี้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ เห็นไหมครับทุกคนผมถามทุกคนหน่อยเงิน 90,000 น่ะ เยอะไหม เยอะมากนะครับบางคนเนี่ยโบนัสจะออกแล้ว ยังได้ไม่ถึง 90,000 บาทเลย แล้วน้องผู้ชายคนนี้ แทง3ตานะครับ 90,000 บาท แล้วก็บันดาลโทสะเล่นจนเสีย 280,000 หนักไหม หนักนะ เหมือนใครหลายๆคนเลย ยิ่งถ้าเรามียอดเงินในบัญชีเยอะ ใจเราก็ใหญ่ตาม ให้ระวังนะครับมันจะมีไพ่บางตาและเกมบางตา ที่ทำให้เราหัวร้อนแล้วก็พร้อมที่จะโอนเงินมาเล่นกับมัน แล้วเอาจนเหลือเลขศูนย์นะครับ คิดง่ายๆ ถ้าเราเล่นไม่เลิกนะครับ ยอดเงินใน user จะต้องเป็นศูนย์ ยอดเงินในบัญชีของเราจะต้องเป็นศูนย์ พอหมดแล้วก็งอแงเครียดเสียใจ แล้วก็ได้ไลน์มาหาผมนะครับ ถ้าคุณจัดการตัวเองไม่ได้ หรือยังมีเงินในบัญชีอยู่ไลน์มาหาผม เดี๋ยวผมจะหาวิธีให้ ผมเชื่อว่าคุณต้องได้อะไรจากผมบ้าง ผมจะมีวิธีพูดแล้วชะลอให้เงินของคุณออกช้าที่สุด ยอมได้ยอม อย่าไปสู้กับระบบคอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับ แทง3ตา บอด2ตา แล้วโดนมันกินเฉือน1แต้มอีกตาหนึ่ง เงิน 90,000 ก็ละลายไปกับ แม่น้ำเลย โดยไม่มีโอกาสไหลย้อนมาหาเราคืนเลย แต่ตัวเรานะครับก็อยากจะไหลไปหามันเอียงไปหามัน สบายมันเลยนะครับวันหนึ่ง 90,000 บาท แล้วอีกหลายๆคนล่ะ ที่อยากจะไปลอง อยากจะไปเล่น หวังเพียง ได้100 200ก็พอ เมื่อก่อนผมก็มีความคิดอย่างนี้ หลายคนก็มีความคิดอย่างนี้ แต่พอเล่นไปแล้วมันไม่ได้หยุดที่ยอดเท่านี้ครับ เพราะว่าอะไร ไอ้เพื่อนเกลอเสมอใจของเรา มันเติม 400-500 มันได้มากกว่าเรา มนุษย์ทุกคน อยากได้แล้วก็ต้องอยากได้อีกถูกต้องครับ มันไม่มีพอหรอก เมืองพอไม่มีมีแต่เมืองพลที่อยู่ขอนแก่น ฝากด้วยนะครับทุกคน สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ มีเงินในบัญชี หรือมากกว่าศูนย์ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นศูนย์ โอนออก ชะลอเงินของเราออกให้ช้าที่สุด ถ้าคุณเก็บมันไว้ แล้วก็มีสื่อองค์ประกอบ3อย่างอยู่กับตัว มีโอกาสหมดแน่นอน ผมอยากให้ทุกคน คิดสักนิดนะครับ เราทำงานในแต่ละเดือนเราเหนื่อยแทบเป็นแทบตาย แทนที่เราจะได้ใช้เงินได้ซื้อกิน ทำให้ร่างกายของเองมีความสุขแล้วก็แข็งแรงได้รับประโยชน์จากหน้าที่การงานของเรา แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เอาทุกวันนี้เลยนะ เอาไปสนับสนุนเว็บพนัน100 200ไม่คิดอะไร แล้วถ้า 5,000 คน 50,000 คนมันได้จากเราเท่าไหร่ คุณไปดู เว็บพนันดิมันมีบ้านมีรถ รวยจนไม่รู้จะเอาเงินเก็บไว้ตรงไหนแล้ว แต่คุณดิ ยอมอดข้าว บางคนนะครับ กินข้าวแค่มื้อเดียว จริงๆก็หิวแหละแต่เพราะไม่มีเงินนะครับ เงินที่เหลือเอาไปสนับสนุนกับเว็บพนันจนหมด ตอนไม่มีเงินก็เป็นคนดีคนหนึ่งไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วพอยอดเงินเข้ามา ก็โอนไปเล่นสุดท้ายก็หมดเหมือนเดิม แล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสุดรันทดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อก่อนเราเคยเรียกพนันว่าสุดที่รัก แต่วันนี้ เราคิดในใจนะครับ ว่าถ้าเห็นมันโผล่เข้ามาในสื่อต่างๆ ให้มีความคิดว่าสุดที่กูจะรักนะครับ แค่นี้นะครับไม่ต้องไปรักมันรักตัวเองรักครอบครัวของเราดีกว่า คนเหล่านี้แหละ เขาจะยืนอยู่ข้างๆเรา แล้วให้กำลังใจเราไปตลอดนะครับสู้ๆนะครับทุกคนโอเคผมต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ